เอาละครับและในโอกาสนี้นะครับผมคิดว่าหลายคนรอคอยกันแล้วฮะเพราะว่าเราบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่าเราจะกลับมาพร้อมกับผลของผู้ที่ผ่านเข้ารอบ3คนสุดท้ายครับคุณเอิร์ก
แต่ยังก่อน เพราะเรายังมีรางวัลพิเศษที่จะมอบก่อนที่จะไปถึง 3 ท่านสุดท้ายนะคะ
ครับ
ซึ่งรางวัลพิเศษที่จะมอบให้กับผู้เข้าประกวดในช่วงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับไม่ใช่เฉพาะ 10 คนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เริ่มจากรางวัลแรกเลยดีไหมคุณอั๋น
ได้เลยครับรางวัลนี้โอ้โหจริงๆผมว่าทุกคนได้รางวัลนี้ได้หมดเลยนะบนเวที
ทำไมฮะเพราะสวยทุกคน
เพราะว่าเป็นรางวัล ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผิวที่ดีเรายืนอยู่ข้างหลังทำไมผิวเขาเป็นอย่างนี้อะ
ค่ะเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าอายมากเลยนะคะ
<laughs> นะครับนั่นคือรางวัล Miss Silky Skin by Asok Skin Hospital ครับซึ่งในโอกาสนี้ครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านนายแพทย์ประยูรเจนตระกูลโรจน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลผิวหนังอโศกให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์ประยูรนะครับ
และผู้ที่รับรางวัล Miss Silky Skin by Asok Skin Hospital นะคะก็จะได้รับ Gift Voucher มูลค่า 50,000 บาทจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกพร้อมสายสะพายค่ะ
เอาละครับผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะฮะเปิดซองสดๆพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัล Miss Silky Skin by Asok Skin Hospital ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 28 ค่ะ พันวิลาศมงคลค่ะ เป็นผู้ที่เล็งเห็นแล้วว่ามีผิวที่สวยมากนะคะโดนใจนายแพทย์ประยูรค่ะ
ครับผม <laughs> ได้รับรางวัลไปนะฮะพร้อมกับสายสะพายนะครับแล้วก็มี
ซึ่ง
gift voucher มูลค่าถึง 50,000 บาทด้วยกันนะครับ ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะฮะขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับ และต้องขอบคุณนะครับนายแพทย์ประยูรเจนตระกูลโรจน์เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมามอบรางวัลนะครับรางวัลต่อไปเลยดีกว่าคุณเอิร์ก
ได้เลยค่ะ
ครับรางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่เปิดให้ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะร่วมทำการโหวตแล้วก็ให้คะแนนกันได้นะครับเหมือนกับเข้าไปคลิกไลค์กดไลค์อะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะนั่นก็คือไปคลิกไลค์นะคะในภาพหรือว่าคลิปสัมภาษณ์ของผู้เข้าประกวดทั้ง 30 ท่านผ่านทางแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ค่ะซึ่งรางวัลนี้มีชื่อว่า Miss Social Network by Banana IT ค่ะ
ครับซึ่งต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณรัชดาพรโกวิทวนาวงศ์ครับ Product Director Banana IT ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนี้ครับ
และผู้ที่ได้รับการโหวตสูงสุดนะคะมีคนเข้าไปคลิกไลค์และกดไลค์มากที่สุดผ่านทางแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 1 ค่ะนิสามณีเลิศวรพงศ์ค่ะ ซึ่งเธอก็จะได้รับ The New iPad นะคะจาก Banana IT พร้อมกับสายสะพายค่ะ
อยากได้ New iPad ด้วยอ่ะ
ซื้อละกันคุณ
ขอบคุณ
และภาพของคุณไม่มีใครกดไลค์บ้างเหรอ
ผมไม่ได้ติด1ใน30แล้วก็ไม่ได้ลงด้วยคุณลองเข้าไปแข่ง4ไป31
อ๋อ นี่หมายเลข1สวยมากทีเดียวนะคะแสดงว่าคนชอบมากที่สุด ถ่ายภาพออกมาแล้วคนชอบที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับผม ต้องขอเสียงปรบมือนะครับและขอบคุณคุณรัชดาพรด้วยนะครับ
ผ่านไปแล้วกับรางวัลพิเศษนะคะและในช่วงนี้เราจะมาประกาศจาก10เหลือ3
ใช่แล้วนะครับก่อนที่เราจะประกาศว่า3นั้นเป็นใครกันบ้างขอเสียงปรบมือต้อนรับ10คนสุดท้ายของ Miss Tiffany Universe 2012 บนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาละค่ะ และจาก10ท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะจะเหลือเพียงแค่3คนและ3คนก็จะเข้าไปชิงชัยในตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ค่ะ
ใช่ครับ
ผู้เข้ารอบ3ท่านสุดท้ายอยู่ในมือของดิฉันแล้วค่ะคุณอั๋น
ถ้างั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ ผู้เข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ
เราจะไม่เรียงตามลำดับหมายเลขและไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านแรกค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข
ครับ
22 สิริวรการบุตรโยธีค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า10คนนี้สวยมากทุกคนแล้วนะครับ และ คนที่2นะครับที่เข้าสู่รอบ3คนสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับได้แก่หมายเลข12ครับคุณนิชาชัยพฤกษ์ครับ
เธอคนนี้เก๋ไม่ค่อยเหมือนกับมิสทิฟฟานี่ที่เราเคยเจอในปีที่ผ่านๆมานะคะ
ครับผม
จากพัทลุงค่ะ
ครับผมมีอีกหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับบนเวทีแถวหน้าในค่ำคืนวันนี้ครับ
ใช่แล้ว ค่ะและผู้ที่มีโอกาสเข้าไปชิงชัยในตำแหน่ง
และ
Miss Tiffany Universe ประจำปี 2012 ได้แก่หมายเลข 28 ค่ะ พันวิลาศมงคลค่ะ
เอาละครับ และต้องขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะครับ แน่นอนที่สุดให้กับ 3 ผู้เข้ารอบของเรานะครับ รวมทั้งอีก 7 สาวงามบนเวทีทางด้านหลังด้วยนะครับ เธอทุกคนสุดยอดจริง ๆ ในค่ำคืนวันนี้
ถูกต้องค่ะ โอ้โห เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ดังสนั่นที่โรงละคร Tiffany แห่งนี้ทีเดียวนะคะ
Tiffany Show pattaya ที่สุดแห่งคาบาเร่ show ระดับโลก เลิศหรูตระการตากับลีลาพริ้วไหวของนักแสดงมืออาชีพกว่า100ชีวิต รังสรรค์ผลงานคุณภาพให้คุณประทับใจทุกครั้งที่มาเยือน pattaya เติมเต็มความสุขสุดพิเศษทุกค่ำคืนที่ Tiffany Show pattaya